เฉลยรถในไข่เซอร์ไพรส์จากมาจอเร็ต คลิปนี้ครับเราคาใจมากครับ หนักๆ แน่นๆครับ กับไข่เขียวรหัสใหม่ครับ บี เค สองแปดหนึ่งศูนย์สองสี่ นี่ครับ ยอมจ่าย หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเพื่อมาเฉลยให้ทุกคนได้รู้นะครับว่ามันคือรถอะไร ไปดูกันเลย และนี่คือ ภาพเขาให้รถตู้ดำครับ ตัวเก่าเลยครับ โอ้โห มือแตกซะแล้ว